เลย ควานจำปุ๊ก็ลอด ใต้งามขานะครับเอามาอีกมาใหม่รอบหนึ่งครับก็นำงามขาช้างนะครับ ลอดข้างหลังไปข้างหน้าข้างหน้าไปข้างหลังนะครับผม
จับมือจับมือ
แล้วก็ลอดท้องอีก3รอบควานจำปุ๊
เอาเดี๋ยวกันละ
ควานจำปุ๊ก็ลอดท้องอีก3รอบไปลวงเลย สีดอโจโจ้ครับผม
ดู เออน่ะ
ครับ3รอบควานจำปุ๊3รอบ วันนี้ควานจำปุ๊คึกขนองอะไรเล่นช้างแล้ววันนี้
วน วน มันยกเวลาไหนฮะ เออน่ะ เออน่ะเออจับมือ
โอเคครับควานจำปุ๊ลอดท้องช้าง วันนี้ลอดท้องช้าง
ตลอดชาติ
ฝึก
สาธุโอ้ยขอบคุณไม่ค่าเด้อล่ะเด้อ
ครับผม ควานจำปุ๊
ขอบคุณแล้วก็หน้าเด้อ จับจับจับ